ครับสวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้มื้อนี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับ มายามลอบนะครับ ก็มากับน้องพี่นะครับเช้านี้
ครับ
มากับน้องพี่นะครับ ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ จะได้ กบเมื่อปิ้งบ่นะครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ
กบยังไม่
นั่นแหละมี กบบ่
อุ้ยปลาคอ
เอ้า ใส่กบได้ปลาครับนี่ปลาเขาลอบนะครับ
บ่มันอยู่ในนี่ติ
บ่หูเพื่อน
มันมาจากน้ำ
ปลาเขาเสยครับ ตัวแรกเขาครับมานเลยครับนี่ ไป
มีแนวใส่อยู่
หลังแรกได้ปลาคอนะครับ มาเบิ่งหลังที่สองครับ เป็นจังได
วาง หลัง
หล่อนยังไงมีหยังบ่
นี้
ฮะ
เห็นแต่เงาแต่เงา
บ่มี ไปบ่มีก็เก็บหลังนี่ฟ้าวครับ บ่มี ใส่ลอบไปเก้าหลังนะครับ ตอนนี้เขาก็ ถอกแล้วนะครับ
ดูนะ
เขาก็กำลังเหลืองนะครับ ทั้งพี่
ลงเลย
ลงไปเลย นั่นดีหลัง นั่นละนั่นละนั่นละ อันนั้นมีหยังบ่
วาง
หล่อน บ่มีหยัง หล่อน
เห็นเนี่ย
บ่มีครับหลังที่สามกับฟ้าว
ไม่เห็นด้วย
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสระ เลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันหลังที่สี่นะครับ ก็อาจจะมืดๆแน่นะครับเพราะว่ามาแต่เช้านะครับก็ต้องขออภัยนำนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันหลังที่สี่นะครับ ฮะอุ้ยมีกบดิกบโดดลง เสียงกบ เสียงน้ำไหล รุ่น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 
หลอน
หล่อนนี่นี่มีหยังบ่
หมอน เหี่ยว
โอ้ มันมีกบตัวนี่
เฮ็ดเอาไว้เงี้ยน
เอา มีหยังบ่
ลัน
ห้วยหล่อนยังไงมันคือหล่อน โอ้ยหมด มันสูงโพด
เงี้ยปูตาย ปูตายถึงนี่
มีกบ <laughs> ข้าวเหลืองนี่พวกเกี่ยวเลย ข้าวเจ้าดอบ่นี่ นี่เป็นข้าวเจ้าดอนะครับถอกเหลืองแล้วนะครับ
นี่ยังวะ
ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วเนาะ
ปลา นี่ปลา
หืม
เฮ้ยกบตาย กบ นี่กบนั่น
มีกบบ่
กบตาย
ใส่ เอ้าคือตาย มันกินหลายโพดบ่ฮึตัวใหญ่บักใหญ่เลย
มันตายมันโดนมันเจาะ มันยังขยับอยู่
เอาขึ้นเอาขึ้นมา โอ้หลัง นี้ถือนะครับตาย ตัวใหญ่อยู่นะครับ
เอาไปปิ้งน้ำตาย
ปิ้งเนี่ย
เหลืออีกสองหลัง
นั่นน่ะนั่นหลัง นั่น
โดนกบ ตอนมาคิดว่าปลาคาร์ฟหนุ่ม
กบไปปิ้งแล้ว
แห้วแห้ว
ค่อยๆค่อยๆอึ๊บ <laughs> น้องพี่จัดให้ครับมื้อนี้ อึ๊บมีบ่มีบ่
อุ้ยมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ตัวน้อยนี่
ไม่
อุ้ย
ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ ให้พี่น้องเบิ่งนี่เร็ว
เก็บไปยังถึงงาน
โอ้ยขึ้นยากโอ้ตัวใหญ่อยู่ อ้าว ได้ปิ้งแล้วครับเช้านี้หมานบ่
บ่หมาน
บ่หมาน
ได้สามตัวนึง
อ้าว ตัวที่3นะครับเด็กปลาคอตัวหนึ่งแล้วก็กบ2ตัวนะครับ อ่ะเหลืออีกหลังหนึ่ง ใช่ใช่ หลังสุดท้ายครับมาลุ้นหลังสุดท้ายนะครับ หมองเคยใส่นะครับหมองเคยมันนะครับหมองนี้
นี่มาเต้น
หลังสุด
เต้นเต้น เย้โดนตัวหนึ่งหน่อย
เอา มีจักตัว
หนึ่งตัว
อ้าว เอามีนะครับ ตัวใหญ่นะครับถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ดึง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 
ครับก็ใส่ รอบไปเก้าหลังนะครับ ได้สี่โตนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ไปทางนี้ ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับแต่ตายนะครับ
มัน
ตาย
เจาะ
เพิ่ง
นั่นเนี่ยมันตาย
ยังรับ <laughs> ยังบ่ทันตาย ยังบ่ทันตาย
เบิ่งเลย
กินอิ่มหมดว่า ตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็งามอยู่นะครับ
กินมา เริ่มเดิน
โอ้กินจนอิ่ม นี่ เก็บ
เก็บขนาด
หน่อยไปตีเบ็ดวะ ไปตีปลาดุก
สร้างบอยไปตี
โอ้ยเกือบบ่ได้เกือบบ่ได้ <laughs> นี่ครับ มาจากไหนวะครับตัวนี้ ใส่กบเด็ดปลานะครับ
มาหาใส่เบ็ดหมองนี้เข้าไปกัน
อ้าวเช้านี้นะครับ ได้ปิ้งแล้วนะครับมันหมานครับเช้านี้ อีซี่โตนะครับ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ <laughs> อ่ะบรรยากาศเช้านี้นะครับ ครับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับว่าพ่อได้ อยู่ได้กินนอกบ้านเฮานะครับ นะครับก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับ น้องพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ